สีขาวมา 3 คันนะมีเข้ามาใหม่ มีหลุดจองมีเข้ามาใหม่นะครับผมบอกเลยว่าราคาเริ่มต้น 759 สีขาวๆแบบนี้ใครสนใจ Camry สีขาวนะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดพร้อมกันในคลิปได้เลยนะครับคันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ 2.0 ตัว G 2.0 ตัว G 759 คันนี้หลุดจองลูกค้าผมมาลูกค้าผมเปลี่ยนรถไปเอากระบะคันนี้ 899 2.5 Hybrid Premium คันนี้ซื้อเข้ามาใหม่ 2.5 Hybrid Premium 959,000 บาทนะทะเบียนสวยนะ 677 แต่ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 7776 นะครับผมเนสอโต้เลย 062-640-7776 ตัวนี้คือพรีเมียม ตัวนี้คือพรีเมียมเป็นไง เนียนกริปนะเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะทะเบียนสวยนะคันนี้เราจัดโปรโมชั่นไว้ตอนคันที่แล้วเนาะ899 นะครับตอนนั้นลูกค้าผมจองไว้เร็วนะแล้วก็ดันเปลี่ยนใจมาเอารถกระบะไปแล้วนะก็เลยปล่อยคันนี้หลุดมาคันนี้ทะเบียน 8970 นะครับส่วนคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ 2.0 ตัว G 2.0 ตัว G นะสำหรับคนที่ไม่ชอบไฮบริดและอยากได้ All New Camry ที่เป็น AVG 70 นะครับวันนี้ผมจัดสีขาวให้ จัดสีขาวให้ 3 คัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่ผมเนททอโต้นะครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมมี Toyota Camry นะครับ 3 คันสีขาวนะผมบอกเลยว่ามีเข้าใหม่ 2 คันนะครับมีหลุดจอง 1 คันนะสำหรับตัวพรีเมียมนะวันนี้ผมมีให้เลือกทั้ง 2.0 ตัว G 2.5 Hybrid Premium 2 คัน 2 ราคาทั้ง 3 คันราคาไม่เท่ากันเลยนะแต่ที่แน่ๆคือเป็นสีขาวหมดเลยรถสวยๆแบบนี้นะถ้าใครสนใจนะครับไปกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่คันแรกนะขวามือ คันนี้รถเพิ่งเข้ามา รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium สีขาวมุกและเลขไมล์น้อยสุดเลยนะสำหรับสีขาวที่ซื้อเข้ามาเป็น10 คันนะคันนี้ไมล์น้อยสุดนะเพิ่งซื้อเข้ามา 131,000 กิโลนะครับก่อนหน้านี้ที่มีสีขาวไมล์ 140,000 150,000 160,000อันนั้นขายไปหมดแล้วนะตอนนี้เหลือคันนี้ที่เข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งหลุดจองแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินคันนี้ราคาอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับเลขไมล์ 131,000 กิโลนะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัวพรีเมียมนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับโลโก้เป็น 3D คันนี้ต้องบอกว่ารถไม่มีเก็บงานเลยรถสวยมากสวยแบบกริบเลยแบบกริบมากนะครับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับดูไฟดิ่งเงาแวบสีเดิมนะคันนี้ไม่ได้ส่งเก็บงานนะแต่มีตำหนิที่เดียวแจ้งก่อน มันอยู่ตรงสันพอดีมันเป็นลักยิ้มนะถ้าให้เก็บเก็บให้ได้แต่อันเนี้ยเราไม่เก็บนะเพราะว่ากลัวสีมันจะไม่สวยนะครับอันนี้แจ้งก่อนเพราะว่ารถเพิ่งซื้อนะครับราคา 959 เป็นตัวท็อปซันรูฟนะครับนะรถเดิมๆสวยๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในคันนี้นะว่าท็อปซันรูฟเป็นยังไงนะครับนะดูภายในเป็นไงเป็นเบาะสีดำเป็นเบาะสีดำเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะปรับ8ทิศทางเหมือนกัน นะครับ มีเอว มีไหล่ มีด้านบนสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนั้นก็คอนโซลก็มีไฟ ambient light ให้เหมือนเดิม นะครับ จริงๆ พวกออปชันพวกนี้นะครับ FC หลาย ๆ ท่านรู้ดีอยู่แล้วนะ แต่วันนี้ที่เลือกคันนี้ที่เข้ามาใหม่มาเสนอ เพราะว่าหนึ่งในเลขไมล์มันน้อย แล้วรถสีมันเดิมสีมันสวย นะครับ ระบบแอร์ก็เป็น 3 โซนปกติ เครื่องเสียงเป็น JBL นะครับ มามีพวก wireless charge นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติไฟฟ้านะโหมดการขับขี่มีให้ 4 โหมด Eco Normal EV Eco Normal Sport EV นะครับ นะแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เป็นลักษณะแบบนี้เลย นะใช้งานได้ทุกจุด ใช้งานได้ทุกจุดเลขไมล์131นะเลขไมล์131 เท่านั้นนะครับ นี่พวงมาลัยปรับไฟฟ้า เกียร์ paddle shift ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ไฟสูงออโต้ lane keep นะแล้วก็ Adaptive Cruise Control มีให้หมดนะครับ คือรถตัวนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเข้ามานะครับ นะเบาะไม่มียับเลยนะ ปกติรถหน่วยงานเนี่ย เบาะอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างฝั่งหลังซ้ายกับหน้าคนขับ แต่อันนี้คือแบบเนียนทั้งคนขับแล้วก็เนียนทั้งคนนั่งเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้ของตัวพรีเมียมก็คือตรงนี้ นะครับเป็นที่ control ตรงนี้ นะครับ เป็นที่ control แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ soft close นะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำตรงนี้ก็จะปรับแอร์ปรับม่านปรับอุณหภูมิปรับ channel ปรับได้หมดทุกอย่าง นะครับนะคันนี้คือตัวพรีเมียมเพิ่งซื้อเข้ามาเนาะราคา 959สำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะรถนะครับ warranty ยังอยู่เลยนะ warranty อยู่นะรถไมล์130,000ใช่ไหม warranty ก็คือไมล์150,000 5 ปี นะครับยังอยู่ระบบไฮบริด5 ปียังอยู่แบตเตอรี่ไฮบริด10 ปียังอยู่ถึงปี 2029 คันนี้ 959 นะครับแล้วก็คันนี้ที่หลุดจองเข้ามาจริงๆ ลูกค้าผมจองไปแล้วนะครับ แต่เปลี่ยนไปเอารถกระบะแทนนะครับ ก็หลุดจองเข้ามาคันนี้คือ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium เหมือนกันทะเบียน อะไรเนี่ย 8970 คันนี้จะขายราคาพิเศษหน่อยนะครับ 899,000 บาทฟังไม่ผิด 899 คันนี้ได้ตัวพรีเมียมนะครับ แต่ว่าเลขคันนี้เลขไมล์จะขยับสูงนิดนึงนะ เลขไมล์จะไปอยู่ที่ประมาณ190,000ไมล์อยู่ที่190,000 warranty จะหลุดไปแค่อย่างหนึ่งก็คือ5 ปี150,000โลนะ warranty ตัวนี้หลุด แต่ว่าพวกระบบไฮบริดก็ดูแล 5 ปีเหมือนเดิม แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริด10 ปีเหมือนเดิมนะครับ คันนี้หลุดจองเข้ามาเป็นสีขาว นะครับ เซ็นเซอร์หน้า 2 หลัง 4 เหมือนกัน ทะเบียนสวย และรถสีเดิมมากนะครับ ภายในเหมือนกันนะครับ ภายในเหมือนกันหมด นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ขายถูกเพราะอะไร ข้างในเป็นยังไง ลองเข้าไปดู นะ ไม่ได้ว่ามันมีตำหนิหรืออะไรนะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านั่นเองนะครับ 899 คันนี้ตัวเบาะไม่มียับไม่มีฉีกขาดเหมือนกัน นะครับ คอนโซลสวย ภายในสวย หน้าจอสวยทุกอย่างเดิม นะทุกอย่างเดิมหมดนะครับนะอุปกรณ์ทุกอย่างมีให้หมดครบนะครับพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง JBL Air 3 โซน wireless charge เกียร์ไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่ 4 โหมด auto brake hold มีให้หมดนะครับด้านหลังก็ไม่ยับ ด้านหลังก็ไม่ยับ หลายคนกลัวว่าเฮ้ยขายถูกรถมีอะไรหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยเปล่าเลย ไม่มีเลย เรามาจัดโปรโมชั่นแค่รอบนั้นเองนะครับ ตอนแรกมันติดจองไปนะ ก็เลยไม่ได้มีลูกค้าคนอื่นมาจอง แต่ทีนี้เพิ่งหลุดจองมาเมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้ววันนี้ก็เลยได้เอามาจัดรวมสีขาวอีกทีหนึ่งนะครับ มีแอร์หลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็คันนี้ราคาประหยัด 899,000 บาทนะครับ รถทุกคันนะครับ ประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 1 ปีนะครับ แล้วก็รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เหมือนกัน คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ เป็นปี 2019 สีขาว เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.0 ตัว G ปี 2019 คันนี้ 759,000 บาท 759 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000ครับ ผ่อน 14,000คันนี้เป็นเบนซินนะที่ต่างออกไปก็จะมีโลโก้ด้านหน้านะครับ โลโก้ด้านหน้าแล้วก็ตัวไฟ ตรงนี้นะจะเป็นหลอดไฟเลี้ยวนะ ถ้าเป็นไฮบริดมันเป็น LED นะครับ เซ็นเซอร์หน้า 2 หลัง 4 ไฟตัดหมอกมีให้ครบเหมือนกันนะครับล้อแม็กนะครับลายเดียวกันนะขอบ 17 ยางมิชลินนะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ พร้อม blind spot นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในนะภายในก็จะต่างกันนิดหน่อยนะ ตัวเบาะเหมือนกัน ตัวเบาะเหมือนกันนะครับ แต่สีตรงคอนโซลตรงนี้นะ สีเปลี่ยนไปนะ อันนี้คือตัวเบนซินนะ จะเป็นลายไม้เข้มๆ เมื่อกี้เป็นพรีเมียมใช่ไหมมันจะเป็นลายสีอ่อนๆนะครับ แต่มีไฟ ambient light เหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าจอวิทยุที่เปลี่ยนมานะ ตัวนี้ก็เป็นของ Toyota เองนะ แต่ไม่ใช่ของ JBL นะ เป็นของ Toyota นะครับ ก็ลำโพง 9 จุดนะครับ ถ้าเป็น JBL เป็นลำโพง 10 จุด บวกซับวูเฟอร์เข้ามา แล้วก็ตัวระบบแอร์เป็นแบบ 2 โซน จากพรีเมียมเมื่อกี้เป็น 3 โซนใช่ไหมพอเป็นตัวเบนซินปุ๊บแอร์เป็น dual zone ก็คือแค่ซ้ายขวานะครับ แต่ wireless charge มีให้นะเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าเหมือนเดิม แล้วก็โหมดการขับขี่จะไม่มีจะถูกตัดออกไปใน 2.0 นะครับ แต่เบรกไฟฟ้ามีให้เหมือนเดิมนะ โหมดการขับขี่พวก Eco Normal Sport เนี่ยจะไม่มีแล้วนะแต่ที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้าทุกอย่างก็มีให้มันครบเหมือนเดิมนะครับ 759,000 บาท 759 คันนี้ดูข้างในนะครับ ที่ต่างไปก็จะเห็นได้ชัดก็จะเป็นพวกหัวเบาะนะหัวหมอนแล้วก็ที่เท้าแขนนะครับ จะไม่มีที่ control อะไรนะ เพราะว่าคันนี้เป็นเบนซินล้วนเนาะนะครับ แล้วก็แอร์หลังมีให้ แต่ว่าเขาจะไป drop ตัวลวดลายตรงนี้ออกแค่นั้นเองนะครับก็ถ้าใครสนใจนะหรือ FC ท่านไหนนะครับ ต้องการตัวรถ Toyota Camry นะครับสีขาวนะครับวันนี้ผมจัดให้ 3 คันรวดเลยนะมี 2.0 ตัว G 2.5 Hybrid 2.5 Hybrid Premium มี Premium 2 คัน นะมี Premium 2 คัน มีเบนซินคันหนึ่งนะครับคันนั้น 759 นะคันนั้น 759 เข้ามาใหม่ คันนี้หลุดจอง 899 2.5 Hybrid Premium 899 คันนี้ แล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่ไมล์130,000นะครับ 959,000 บาทนะครับสำหรับ FC ท่านไหนสนใจนะครับ อยากดูรถทดลองขับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ